ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะใน haul ค่ะ haul เดือนมกราคมรับปี 2023 นั่นเองค่ะ ยังมีเงินเหลืออยู่ไหม ยังมี budget เหลืออยู่ไหม ยังมีพอจับจ่ายไหม หรือว่าเที่ยวอะไรเสร็จแล้วแล้วก็หมดแล้วอะเอาอีฟไว้ในใจก่อนก็แล้วกันนะคะ วันนี้แบบของไม่ได้เยอะแล้วก็จิปาถะมากมายค่ะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่า haul ในเดือนแรกของปี 2023 มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่อย่างแรกนะคะ เป็นเคส AirPods Pro ของปาล์มเองค่ะ อันนี้เลยนะคะ เป็นเอเลี่ยนที่ซื้อมาจากมินิโซนี้ 169 บาทนะคะ ตัวนี้น่ารักซื้อเพราะน่ารักแต่ถามว่าคุณภาพมันดีไหมปาล์มรู้สึกว่าปาล์มไม่ชอบที่มันเป็นยาง พอมันเป็นยางใช่ไหมคะ ฝุ่นมันจะติด แล้วมันจะแบบเหมือนสกปรกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ตัวแปะๆเนี่ยมันแปะได้ไม่สะใจ ไม่แบบมันดูไม่เขาเรียกว่าไง มันดูไม่พอดีสำหรับ AirPods Pro ค่ะ จริงๆอ่ะใช้ของจีนอ่ะมันพอดีกว่าอีกอะไรเงี้ย แต่ก็อ่ะมันน่ารักก็เลยซื้อมาก็เอาไว้ใช้แล้วก็แบบถือง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบน่ารักมากเลย 169 บาทถูกมากๆนะคะ คือสาขาที่เดอะสตรีทแถวบ้านปาล์มเนี่ยมันไม่มีตัวนี้ ปาล์มก็เลยไปสอยมาจาก Shopee แล้วส่งไวมากประมาณวัน2วันอะถึงแล้วส่งไวมาก ตัวต่อมาที่ได้มาจากมินิโซใน Shopee ก็คือ นี่เลยแผ่นรองเมาส์ 69 บาท น่ารักมากเลยสอยมา2อันนะคะ จริงๆซื้อน้ำหอมด้วยแต่ว่าน้ำหอมมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนสนิทนะคะ ก็เลย ส่งไปให้เขาไปแล้วนะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็นสิ่งที่ปาล์มขาดไม่ได้คือทิชชู่เปียก ปาล์มชอบใช้ทิชชู่เปียกอันนี้มากเพราะว่าถูกมากอันนี้ 8 บาทหรือ 9 บาทนี่แหละซื้อใน TikTok อะค่ะ คือมันแบบมันแผ่นมันไม่ได้นุ่มไม่ได้สากคือมันน้ำเยอะแล้วมันแบบเช็ดโต๊ะเช็ดมือเช็ดอะไรก็ดีเช็ดหน้าอาจจะไม่ได้นะ ทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างสากแต่รู้สึกว่าเอาไว้เช็ดมือเช็ดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย happy เพราะถูกมากเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับลิงก์ที่ซื้อใน TikTok นะคะ มันมีแล้ว TikTok ปามาเชียร์ให้คุณไปซื้อเพราะว่า 150 บาทส่งฟรี คุณรวมหลายๆร้านอะซื้ออันนี้เราซื้อมา 10 อัน 80 บาทใช่ไหม 80 บาท 90 บาทนี่แหละ แล้วก็ไปรวมกับอย่างอื่นให้ครบ 150 ก็ส่งฟรีแล้วนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นสกินแคร์นะคะจากแบรนด์Bio Aqua นี้เพิ่งซื้อมาให้คุณพ่อนะคะ คือจะบอกว่าตัวนี้คุณพ่อใช้ดีมากหน้าเขาดีนะคะ แล้วอันนี้มันมีความชุ่มชื้น อันนี้คือHA Hyaluron Acid นะคะ เป็นแบบว่า moisturizing water นะคะ ตัวนี้เนี่ยซึมง่ายซึมไวแล้วมันแบบมันซึมลงไปที่ผิวให้ผิวที่นุ่มชุ่มชื้นนะคะ มากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกตัวคือ Blueberry Essence Milk นะคะ เป็นน้ำตบเหมือนกันนะคะ อันนี้จะใช้ตอนเช้าเพราะว่ามันบางกว่า อันนี้มันเป็นน้ำนมก็จะใช้ตอนเย็นนะคะ ซึ่งคุณพ่อบัมชอบมากหน้าเขาดีมาก แล้วก็คือแบบว่ารู้สึกว่า Bio Aqua เนี่ย Max หน้าของเขาก็ดีมากจำได้ไหมที่เราเคยบอกว่ามันแบบดีจริงๆ คือแบบมีความชุ่มชื้นมาก มาร์กไว้ 15 นาทีเท่านั้น ลอกแผ่นออกคือหน้ามันมีความชุ่มชื้นคือปาล์มเป็นคนที่ หน้าแห้งใช่ไหมคะทุกคนฉันตัว Bio Aqua เนี่ยอยากจะให้ทุกคนลองเพราะว่ามันเป็นของถูกและดีแล้วสำหรับตัวปาล์มปาล์มไม่แพ้พ่อปาล์มก็ไม่แพ้หน้าดีมากสำหรับคนที่ผิวมีความผิวแห้งเหมาะสำหรับตัว Bio Aqua ทั้งแบบ Hydrating ตัวนี้แล้วก็ Blueberry Essence Milk อันนี้นะคะก็ไงก็ลองดูนะคะเราซื้อมาจาก ใน Shopee ที่มันเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่า shopping mall ของเขาเพราะว่าเขาจะมี QI แบบเนี้ยสติกเกอร์ให้ว่าฉันคือของแท้นะ you เห็นปะคือต่อให้เป็นของจีนอะบางอย่างมันก็ใช้ดีจริงๆทุกคนมันดีแบบดีกว่าแบบ counter brand บางตัวบางครั้งเราใช้ counter brand หรือใน drugstore อะไรเงี้ยเรายังแพ้ผดขึ้นอะไรเงี้ยตอนเนี้ยไม่ผดขึ้นแถมหน้าดีมีความชุ่มชื้นก็คือหน้าใครหน้ามันผิวใครผิวมันนะคะไม่ได้บอกว่าของถูกแล้วมันจะแบบไม่ดีแต่มันใช้แล้วดีไง ต่อมานะคะเป็น primer จาก Sivanna Color นี่นะคะอันนี้เป็นตัวใหม่ของเขานะคะ135 บาทที่ผมซื้อมาผมลองใช้ไปแล้วหน้าโคตรเนียนเลยหน้าเนียนมากเบอร์รูขุมขนดีมากแล้วก็คุมมันดีมากจะเป็นแบบนี้นะคะ คือแบบมันจะเป็นเนื้อคล้ายๆซิลิโคนนะคะทุกคนประมาณนี้ซึ่งอย่าใช้เยอะนะเนื้อแบบนี้ให้ใช้แต่หนองหูปั๊มเคยเห็นคนใน TikTok อ่ะใช้แบบ primer แบบเนี้ยใช้เยอะแล้วหูยหน้ามันจะเยิ้มนะทุกคนใช้ประมาณนี้แหละแล้วก็เกลี่ยไปให้ทั่วหน้าได้เลยนะคะแล้วพวกรูขุมขนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าพรางได้แล้วที่สำคัญคือจะทำให้เครื่องสำอางมีความติดทนเนื้อมันจะลื่นๆเป็นความซิลิโคนแล้วก็มีกลิ่นน้ำหอมนะใครแพ้น้ำหอมก็นิดนึงแต่ดิฉันเนี่ยไม่ได้แพ้น้ำหอมเท่าไหร่บางทีก็แพ้บางทีก็ไม่แพ้ก็แล้วแต่ผิวนะก็คือดีมากเพราะแบบดูดิมันเรียบเนียนคือถ้าจับดูจะเห็นว่ามันมีความเรียบเนียนพอลงรองพื้นลง CC ครีมลง BB ครีมลงไปน่าจะอยู่ติดทนอะมากๆทุกคนดีเวอร์ต่อมานะคะเป็นสิ่งที่รัก love ในเดือนธันวาคมแล้วหายน่าจะไปอยู่ในกองขยะน่าจะทิ้งไปในกองขยะแบบงงๆก็คือ Cover Cat Snail นะคะตัว Bar Miss Balm ที่เรารีวิวไปทุกคน คือมันหายไปแต่ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะแบบเผลอทิ้งหรือว่าตกในถังขยะเพราะว่าถังขยะปามจะอยู่ใกล้พวกโต๊ะเครื่องแป้งอะไรเงี้ยก็เลยสอยมานะคะอีกอันหนึ่งก็เบอร์3ก็ดีซึ่งวันนี้ดิฉันก็ใช้นางนะคะ happy มากเป็นรองพื้นที่ love จริงๆนะคะแล้วก็ซื้อคู่กันด้วยคือ Cover Cat Snail Repair and Concealer Powder อันนี้นะคะซื้อคู่กันอ่ะ2อันก็140 บาทนะคะอันนี้เป็นเบอร์อะไรเอ่ยน่าจะเป็นเบอร์เข้มของเขานะประมาณไม่ได้เหมือนกันแล้วก็แพ็กเกจก็จะเป็นความหอยทากนะคะคือเอาเบอร์2นี่เบอร์2นะคะชอบตรงที่มันมี2ชั้นค่ะ ชั้นแรกจะเป็นแบบ matte ธรรมดานะคะแบบนี้ชั้นที่2จะมีความ shimmer แต่ว่าปั๊มวันนี้ปั๊มใช้นะคะคู่กันรองพื้นกับแป้งนะคะคู่กันก็คือแบบหน้าดีมากดูหน้าฉันสิแบบหน้ามันดีมากทุกคนคือ ผิวใครผิวมันใครใช้แบบไหนก็ใช้แบบบางคนบอกอุ้ยของถูกเอาหน้ากูดีหน้ามึงไม่ดีก็ไม่ต้องใช้คือแบบว่าสะเทินน้ำสะเทินบกสะเทินแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยไม่เป็นไรดิฉันก็ใช้ได้ไงแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบแพ้ง่ายพี่ผิวแพ้ง่ายจะใช้ได้ไหม มึงยังไม่รู้เลยแล้วกูจะรู้ไหมมาถามกูผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมเกิดว่ามึงแพ้แล้วมึงจะไม่ด่าพ่อล่อแม่ฟ้องร้องกูเหรอว่ามึงเป็นคนแนะนำแล้วกูผิวอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นผิวใครผิวมันนะจ๊ะก็อยากใช้ก็ใช้ไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้แค่นั้นแหละซื้อเพราะว่าความน่ารักกรุบของเขานั่นเองนะคะอันนี้คือคาปูวินี่ค่ะน้องหมีแดงนะคะคือเหมือนความเอาความรัสโซมาแต่ว่าอันนี้เป็นของแบบ เป็นน้องหมีแดงซึ่งเนื้อก็จะเป็น velvet สีสวยออกแนวชมพูนี่เราว่าเราเลือกโทนแบบออกส้มๆแต่ว่ามันก็ออกดูชมพูนะคะคือซื้อมาแล้วเนี่ยดูดิ มันแตกอะค่ะเดี๋ยวมันจะลิงก์ไว้ให้นะอันนี้ปั๊มซื้อใน Shopee นะคะมันจะลิงก์ที่ปั๊มซื้อไว้ให้ก็ทุกคนไปกดได้นะคะกดซื้อลิงก์ที่เราฝากไว้นะเพราะว่าอะไรปะเราจะได้ตังค์บาท2บาทก็คือถือว่าเป็นตังค์ที่เราจะได้นะคะจากการที่โปรโมทให้ Shopee นะแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นกุ้ยกามิค่ะ Green Horse Liquid Liner นี่เลยสีเขียวเหนียวซับเธอซื้อเพราะอะไรแพ็กเกจแต่ว่าเราใช้อายไลเนอร์ของกุ้ยกามิอยู่แล้วเรารู้ว่ามันดีแค่ไหนแล้วมันดีจริงๆแล้วเมื่อวานลอง test ที่หลังมือไม่ออก เอาไม่ออกนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นน้องม้านะคะสีเขียวเห็นกันไหม นะคะ ดำดีสีไม่ตกสุดๆนะคะก็ love มากแล้วก็น่าจะแบบคือใช้ปุ๊บรู้เลยเพราะว่าเราคุยกับมีเราเคยใช้กันไหมแล้วแบบมันดีแล้วดูแพ็กเกจมีความเขียวเหนียวซับแต่เนี้ยดิฉันเนี่ยเป็นคนที่เกิดวันเสาร์แล้วสีเขียวเป็นอัปมงคล แต่กูดันชอบสีเขียวคืออะไร แต่ว่าต้องเป็นอัปมงคลด้วยต่อมาค่ะเป็นคิ้วที่บนคิ้วปาล์มเป็นที่เขียนคิ้วดีมากไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ตกใจมาก Beauty Cottage Art มันคือ Define by Art Waterproof ติดทนกันน้ำกันเหงื่อเขียนง่ายสุดๆไม่รู้จะเขียนง่ายอะไรเนื้อลื่นนี่ว่าเมลินดาไอตัวที่แบบจะต้องเป็น my favorite เนี่ยมันลื่นแล้วนะไอเนี่ยลื่นกว่าแต่ก็จะราคาสูงกว่า Nest นึงนะฮะ ก็ชอบเลยอันนี้เบอร์3นะคะ Wood Brow ดีเวอร์ตัวต่อมาค่ะเป็นลิปสติกแกดูแพ็กเกจลิปสติกแบรนด์อะไรอะ Anjo ไม่รู้นะคะแกดูดิความเป็นแบบมีความเป็นเทมียาอะเปิดออกมาโอ้โหนี่ลิปสติกนะเนี่ย นี่ลิปสติกนะเนี่ยแก แล้วดู ฉันคิดหลายๆคนอาจจะคิดว่าน้ำหอมไม่ใช่จ้ะแล้วก็มีกระจกให้ข้างหลังด้วยนะจ๊ะ และใช้งานยังไงจ๊ะ เปิดขึ้นมาจ้ะแล้วก็จะเจอกับลิปสองสีนะคะด้านหนึ่งจะเป็นสีส้มด้านหนึ่งจะเป็นสีแดงข้างบนก็จะเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งแบบสีแรงมากเดี๋ยวฉันจะสวอชให้ดูนิดนึงว่า มันแรงจริงๆคุณค่ะ นี่ สีแบบนี้เลยซึ่งดิฉันชอบเพราะว่าบางทีดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ปากแดงไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าแพคเกจจิ้งอะไรเอ่ยใดเอ่ยคือ คือแบบต้องเสียตังค์ไหม เสียตังค์หรือเปล่า นะต้องเสียตังค์นะจ๊ะตัวต่อมาเป็น skincare ที่เล่น Twitter ad ขึ้นเก่งมากนะคะบตบกคนอื่นเนี่ยโอ้โหรีวิวก็รู้แหละว่าเป็น ad อ่ะก็เลยไปสอยมานะคะ อันนี้คือ Hada Labo Premium นะคะ เป็นโลชั่น แต่ว่าสอยมาเป็น tester ขนาดเล็ก เพราะว่าบัมรู้สึกว่า ขนาดใหญ่บัมใช้หมดยากบัมรู้สึกว่าซื้อขนาดเล็กแล้วมันดูแบบใช้งานง่ายสำหรับตัวปาล์มบัมไม่ชอบขนาดใหญ่เกินไปเพราะบางทีแบบเบื่อกลางคันเหลืออีกครึ่งนึง จะเอาไปทำอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าเบื่อสมมติใช้หมดเบื่อใช่ไหมก็ไปเปลี่ยนอันใหม่อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้กู้ผิวโทรมรู้สึกว่าอันนี้ เนื้อค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากกว่าสีขาวและสีน้ำเงินที่บัมเคยใช้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหนอะผิวนะคะ ไม่ได้ซึมไวขนาดนั้น แล้วก็แต่ว่ามีความใช้ระยะเวลาในการซึมแต่ดีอะรู้สึกว่าตื่นมาแล้วหน้า fresh นะคะ ตัวต่อมาเป็น cleanser ค่ะของ She อันนี้เป็นเจล scrub cleanser นะคะ ใช้ดีมากใช้นิดเดียว แล้วก็ scrub หน้านะคะ อาทิตย์หนึ่ง scrub 1-2 ครั้งก็พอ คือดีอะไอหลอดเล็กๆแบบเนี้ยใช้ได้นานเชียมันจะเป็นความหอมละมุนแล้ว scrub แล้วผิวแบบรู้สึกแบบมันสะอาดอีกขั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ ตัวต่อมาเป็นลิปมันนะคะ Novo Smooth and Moist Lip นะคะอันนี้นะคะ มันกลิ่นแบบดอกไม้ดอกไม้หน่อยอ่ะคือเราอ่ะก็ชอบลิปมันของ Novo นะ เพราะว่ามันแบบใช้ดีอะไรเงี้ยนะคะ ข้างในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นสีเขียวประมาณนี้นะคะ เห็นกันไหมเออประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ซึ่งใช้แล้ววันนี้ สำหรับตัวปาล์มปาล์มรู้สึกว่าจะสังเคราะห์ก็ไม่สังเคราะห์ จะดอกไม้ก็ไม่ดอกไม้ จะขนมก็ไม่งงงงงงงประมาณนี้นะคะ แต่ว่าดีนะ ดีเลยทีเดียวนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นมาสคาร่าที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือมาสคาร่า Volume นะคะ ของอันเนี้ยชื่อรุ่นอะไรไม่รู้แต่คือเขาเรียกว่ามาสคาร่าตาโตที่เคยฮิตฮอต หลายปีมาแล้ว ซึ่ง เราก็ซื้อมาใช้เพราะเราจำได้ว่าเราเคยชอบ แล้วเราก็ซื้อมาใช้ตั้งแต่สมัยแต่งหน้าแรกๆแล้วมันก็อะไรอันละ30 บาท ถูกมากแต่ดีเวอร์นะคะ แล้วก็สองอย่างสุดท้ายนะคะก็คือลิปนะคะจากแบรนด์ Keep in Touch นั่นเองค่ะ ซื้อมาเพราะว่ามันเซลล์แต่ไม่คิดว่ามันจะดี นี่อยู่บนปากติดทนชิบหาย ติดทนมากๆ สีชมพูแบบนี้ไม่คิดว่ามันจะใช้ได้เห็นปะเนี่ยปามใช้อยู่นะคะทุกคน สีชมพูแบบ ชมพูนีออนอะชมพูแบบเนี้ย ชมพูนีออนแบบที่ปามคิดว่าใครจะใช้ได้วะ แต่ ปามใช้ได้แล้วก็คือ ไม่ต้องแต่งหน้าเพิ่มเติมเนี่ยลุควันแค่เนี้ยทาแค่ปาก สีชมพูนีออนเนี่ยจบเลยแล้วนี่ก็เป็นสีแดงนะคะ ชมพูนีออนอันนี้เบอร์ M05 ส่วนสีแดง M01 นะคะ เนื้อดีมากทุกคน ถ้าใครยังไม่ลอง Keep in Touch อยากให้ลองที่ร้าน Multi น่าจะมีนะคะ Beautrium Eve and Boy อะไรเงี้ยก็น่าจะมีนะคะ ก็แต่ว่าเนี้ยซื้อมาจากร้านคุณเหมียวนะคะ โอเคแล้วนี่ก็คือห่อต้นเดือนไม่ใช่ต้นเดือนในต้นปีก็คือเดือนมกราคมในปี 2023นั่นเองนะคะหวังทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปามด้วยตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า By Pamalee8 Twitter IG @Pamalee8 นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปามด้วยนะคะของมาอีกอย่างหนึ่งที่ซื้อมาคือแว่นนะคะ เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้นะคะ อันนี้แว่นนะคะ เป็นการตัดจากจีนนะ ก็คือบอกเขาว่าด้าน ขวาของฉันด้านซ้ายเนี่ยฉันสั้น850ด้านขวา650นะจ๊ะก็ตอนแรกก็กลัวว่าเฮ้ยเขาจะตัดได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีค่าสายตาตั้งแต่100จนถึง900แล้วก็แชทไปถามเขาว่าคุณทำได้ไหมเขาบอกว่าทำได้คุณออเดอร์มาได้เลย ซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากคือชัดแจ๋วแหววคือจะบอกว่าถ้าไปตัดที่ไทยอ่ะ 4-5 พันอ่ะเอาจริงถูกสุดอ่ะ 3,000 3,000 กว่า 4,000นะพูดตรงๆแต่เนี้ย601 บาท จะไปตัดมาอีกจะไปตัดมาอีกสัก3อัน โอเค วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วขอบคุณมากค่ะทุกคนก็ขอให้ปีใหม่ของคุณมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้มไร้ความทุกข์เงินทองไหลมาเทมารวยรวยร่ำรวยร่ำรวยนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ